We rise up from the dust and claim our throne.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผมปังปอนของช่อง LUFFY Channel นะครับผมกันอีกเช่นเคยนะครับผมกิจกรรมใหม่ครับ รีโหลดโหมดคนคูลนั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดใหม่เนาะทุกคนเนาะซึ่งพี่เข้ามาในหน้ากิจกรรมเลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาทุกคนเนาะมันก็จะมีอ่าของทั้งหมด สิบ ชิ้นนะครับผมก็คือมีด้านซ้ายแล้วก็มีด้านขวาทุกคน ก็คือ พอเราสุ่มของด้านซ้ายเนี่ยไปอย่างหนึ่งแล้วเนี่ย อ่า มันก็จะตัดออกไปนะครับ แล้วมันก็จะเอาของด้านขวาเนี่ยเข้ามาแทนอะไรเงี้ย เข้าใจไหมทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคนนะ ก็มันเริ่มต้นที่ สิบเก้า เพชร แต่ว่ามันลดให้เราครั้งแรกนะครับ เหลือ เก้า เพชรนะครับ เดี๋ยวเรากดสุ่มมันก่อนนะครับ เริ่มต้นที่ เก้า เพชรนะฮะ กดยิงเลยฮะ ไปครับผม นี่ฮะ ปึ๊บ น่า ได้ skin แพนด้ามานะครับผม นี่ฮะ นี่ชุดเข้ามาแล้วทุกคน ชุดเข้ามาแล้ว อ่า ชุดมันเข้ามาแล้วทุกคน ต่อไป ยี่สิบเก้า เพชรนะครับ ไปต่อฮะ เฮ้ย มันจะเกลือหรือเปล่า อ่า เห็นไหม ของมันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม โอเคฮะ ไปต่อฮะ ห้าสิบเก้า เพชรครับ เดี๋ยวเรามาสรุปเพชรกันท้ายคลิปนะครับผม โอเคฮะ ต่อครับผม เหมือนมันจะเกลือนะ เมาหมดหรือเปล่า เหมือนตู้สุ่มแบบแปดทีอะไรนี้ไหม อ่า ไม่ได้อีกแล้ว เริ่มเกลือละ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า เพชรนะฮะ มันก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผม อีได้ท่าเต้น มา เหลือห้าชิ้นสุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เพชรฮะ เฮ้ย ขอไม่หมดตู้ได้ป่ะ เออ ขอไม่หมดตู้ได้ป่ะ ตอนนี้เหลือแค่สี่ชิ้นสุดท้ายนะครับ สองร้อยสี่สิบเก้า เพชรฮะ มา โอ้โห มันจะหมดตู้จริงเหรอเนี่ยโหล มา ขอต่อไป โอ้โห ยังจะได้ชุดอีก อือหือ เนี่ยทุกคน มันเหลืออยู่แค่สองอย่างก็คือกระทะแล้วก็ในส่วนของชุดใหม่นะครับผม แล้วก็เอาจริงในส่วนของกระทะเนี่ยพี่มีแล้ว พี่ไม่ต้องการแล้วทุกคนนะ โอเคมา ห้าร้อยสี่สิบเก้า เพชร ขอชุด มา โอ้ มันก็ยังวนมากระทะจีล็อกหรือเปล่าวะเนี่ย แปดร้อยเก้าสิบเก้า เพชรฮะ อันสุดท้าย โอ้โห เหมาตู้ทุกคนนะ โอเคฮะ เราก็ได้ในส่วนของชุดใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูชุดแล้วก็สรุปเพชรกันเลยครับผมมาเลยฮะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าตาของชุดใหม่นะครับ แพ็คบอลซี่สเก็ตบอยนั่นเองนะครับผม ก็เป็นชุดใหม่ที่แบบอืมค่อนข้างที่จะเท่นะครับ คือมันแบบเป็นปัจจุบันมากทุกคน ไม่ค่อยจะแบบอ้างอิงอนาคตสักเท่าไหร่ เอฟเฟกต์ก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ซึ่งพี่ชอบชุดแบบนี้ค่อนข้างมากนะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราเปิดใช้กันเลยครับทุกคน นี่ กดสวมใส่ไปฮะ โอเค ในส่วนของหมวกนี้ก็เท่อยู่นะทุกคนแล้วก็ผ้าปิดปากนะฮะลากยาวมาถึงตรงคอเลยนะครับผม ก็ในส่วนของเสื้อก็สามารถซ่อนเกาะได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถซ่อนกระเป๋าได้นั่นเองนะครับผมมันจะไม่มีในส่วนของใบหน้านะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนรองเท้าก็ดูเท่นะทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองใส่กับกางเกงอื่นดูซึ่งพี่ไม่ค่อยชอบกางเกงมันสักเท่าไหร่นะครับผมนี่พี่ชอบกางเกงในส่วนของ ซี อาร์ เซเว่น มากกว่านะครับผมทุกคนแล้วก็ จริงๆเดี๋ยวพี่จะลองใส่กับกางเกงนี้ดูนะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้พี่ก็ใส่บ่อยอยู่ในส่วนของอ่ามันจะเป็นกางเกงของตู้ Lucky Royale นะทุกคนนะ ซึ่งมันสวยดีนะครับทุกคนนี่เป็นกางเกงตัวนี้อ่ากับรองเท้าอันที่เราเพิ่งสุ่มมาเป็นของเซ็ต อ่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วทุกคน นี่ทุกคนแต่รองเท้ามันสวยมากเห็นไหม นี่ทุกคน แค่นี้ก็สวยแล้วทุกคนนะจริงๆสำหรับชุดนี้พี่ชอบในส่วนของเสื้อและหมวกแล้วก็ผ้าปิดปากนั่นเองนะครับผมก็ใส่เป็นเซตไว้ก่อนนะครับนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเรามาสรุปยอดเพชรกันเลยนะครับผม เพชรที่พี่เสียไปทั้งหมดครับก็หมดไป สองพันห้าร้อยเก้าสิบ เพชรนะครับซึ่งพี่เหมาหมดเลยนะครับเหมาของในตู้หมดเลยนะครับหรือว่าสำหรับใครที่ดวงดีกว่าพี่ก็อาจจะเสียไม่เยอะเท่าพี่นะครับก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนดวงดีนะครับผมถ้าใครดวงดีกว่าพี่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปพี่ด้วยนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องจากลากันไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับผมสวัสดีครับ